สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะทำไมบางคนปฏิบัติธรรมแล้วยังดูเหมือนเป็นไบโพล่านะคะ อารมณ์ขึ้นลงแบบสวิงสุดๆไปเลยนะคะ คือจริงๆเราอย่าคาดหวังมากนะคะกับคนปฏิบัติธรรม และบางทีเนี่ยยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งเปราะบางนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจิตใจเนี่ยคอยแต่จะไปจ้องจับผิดตัวเองนะคะ บางคนปฏิบัติธรรมแล้วกลายเป็นจ้องจับผิดตัวเองนะคะ ไม่ใช่ตามดูระลึกรู้ตามความเป็นจริง แต่กลายเป็นว่าทำอะไรผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ย บางทีเกิดตกใจขึ้นมา บางทีเกิดรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมา หรือรู้สึกทุกข์หนักมากขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าปฏิบัติธรรมเราไม่ได้ดั่งใจ ก็เลยกลายเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย สภาวะธรรมดีก็อารมณ์ดี สภาวะธรรมไม่ดีก็อารมณ์ไม่ดีแบบเนี้ยนะคะ คือเราอย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะคะ แล้วถ้าเราเองเราคนศึกษาปฏิบัติธรรมด้วย ถ้าเรายิ่งเป็นคนปฏิบัติธรรมเราจะเข้าใจแล้วเราจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ใครเลยนะคะ เพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกัน ของเราบางทีก็ยังเป็นแบบเขาเลยนะคะ หรือบางทีของเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบเขา เราอาจจะมี บุญและเหตุปัจจัยอะไรมาบางอย่างที่ทำให้เราไม่ได้เป็นคนที่ทุกข์ง่าย คิดลบง่าย จิตตกง่ายหรืออะไรนะคะ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปตัดสิน คนเรามีเหตุปัจจัยมากระตุ้นเร้ากิเลสได้ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยก็ เป็นมากนะคะ ยิ่งปฏิบัติธรรมก็ยิ่ง มีสิ่งต่างๆมารบกวนจิตใจมากนะคะ มีสิ่งต่างๆมาทำให้รู้สึกว่าตัวเองวุ่นวายจิตใจมันก็ยิ่งเขย่ากิเลส กิเลสก็ยิ่งกระเพื่อมอะไรแบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นก็ต้องเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจกัน ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบตัดสินนะคะ แล้วบางทีอารมณ์สวิงหรืออะไรก็ยังไม่ใช่เป็นโรคไบโพล่านะคะ อาจจะเป็นแค่ภาวะอารมณ์สวิงเฉยๆ ก็อย่าไปเรียกกันให้ชอกช้ำน้ำใจนะคะ ก็เอาเป็นแค่เข้าใจเท่านั้นนะคะ แล้วก็เมตตาเยอะๆ เมตตามากๆ ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ เพราะคนแบบนี้ คนที่ใจร้อน แล้วก็ มีภาวะเปราะบางในการปฏิบัติธรรมเนี่ย จริงๆ คือต้องการกำลังใจมากๆนะคะ ต้องการกำลังใจ ต้องการคำชื่นชมทีเดียวนะคะ ว่าเขาก็ปฏิบัติธรรม ก็ยังดีที่เขายังเป็นคนมาปฏิบัติธรรม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ก็จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อเพชรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ใครชอบคลิปธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจพี่มินด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราช เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว IG เกล็ดแก้วนะคะ รวมไปถึงช่อง TikTok ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอฝากไว้ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ